ScanCar วันนี้เรามาพบกับ SUV ทางฝั่งยุโรปสุดแสนประหยัดกันบ้าง BMW X3 2.0 Diesel สำหรับ BMW X3 2.0 Diesel คันนี้ มาพร้อมกับไฟหน้าที่เป็น Projector B Xenon พร้อมกับ Daytime Running Light LED กระจังหน้ามาแบบจมูกใหญ่ สวยสง่า พร้อมกับโลโก้ใบพัดของ BMW มาพร้อมกับไฟตัดหมอกและเซ็นเซอร์รอบคันรถ ล้ออัลลอย BMW ขอบ 18 มาพร้อมกับโลโก้ xDrive 2.0D สำหรับเครื่องนะครับ เป็นเครื่องดีเซลนะครับ Twin Turbo Intercooler 4 สูบ 24 วาล์ว ให้กำลังแรงม้าได้ถึง 181 แรงม้า มาพร้อมกับเกียร์ออโต้ 8 Speed Steptronic ZF ให้อัตราการเร่ง 0 ถึง 100 ได้ภายใน 8.7 วิ เครื่องดีเซล อัตราการกินน้ำมัน 18 กิโลลิตร ถือว่าประหยัดมากๆนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าสามารถเปิดจากหลังรถได้ หรือจะกดจากรีโมท และที่นั่งฝั่งคนขับก็สามารถเปิดได้เช่นกันสำหรับห้องเก็บสัมภาระท้ายรถนะครับ กว้างมากๆนะครับ สามารถเก็บกระเป๋าเดินทางได้ 2 ใบใหญ่ ๆ วิธีปิดกดปุ่มไฟฟ้าหลังรถได้เลยครับ แล้วสามารถล็อกจากประตูหลังได้เลย สำหรับภายใน BMW X3 คันนี้นะครับ เรามาเริ่มจากกุญแจ keyless ปุ่ม Start ก่อนเลยนะครับ กดปุ่มเพื่อ Start มาที่พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัย Multi Function มีระบบ Cruise Control นะครับ มีระบบ Hydro Steering ควบคุมการขับขี่ มาถึงเกียร์นะครับ เป็นเกียร์ iDrive ตัวนี้ 8 Speed พร้อมเบรกมือไฟฟ้า โหมดการขับขี่ 4 ระดับนะครับ สามารถประหยัดได้มากๆ แล้วก็แรงถึงสุดๆเลย หน้าจอสำหรับวิทยุนะครับ จะมี Navigator ด้วย สามารถเล่น FM AM CD ได้นะครับ ระบบแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับ แยก 2 ฝั่งซ้ายขวาสำหรับเบาะนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะสีแดงเลือดหมูนะครับ พร้อมกับไฟฟ้าเต็มตัวนะครับ สามารถปรับระดับสูงต่ำเอนได้ และก็ Memory 2 จุด ภายในตกแต่งด้วยลายไม้ตัดกับขอบโครเมียม เพื่อสร้างความสวยงาม กระจกมองข้างไฟฟ้าพับเก็บได้สำหรับที่นั่งด้านหลังนะครับ เพิ่มเติมระบบมัลติมีเดียเข้ามา มีจอทีวีนะครับ สามารถเล่น USB หรือ Memory Card ได้ ฟังเพลงดูหนังสบาย ครับสำหรับพวงมาลัยตัวนี้นะครับ ถือว่าเป็นพวงมาลัยตัวที่พัฒนามาแล้ว หรือเรียกว่า Solvertronic นะครับ หรือที่เขาเรียกกันว่าพวงมาลัยเบานั่นเอง กระจกมองหลังเป็นเลนส์แบบพิเศษสำหรับตอนกลางคืน ไฟจะไม่แยงตา ลำโพงรอบทิศทาง โหมดนะครับ Eco Comfort นะครับ Sport แล้วก็ Sport Plus เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ BM X3 คันนี้ ถ้าอยากพบตัวจริงมาดูได้ที่ ScanCar